เบาๆเบาๆจ้ะ
เป็นอะไรมาหนู ฮะ อ๋อน้องมีนโอเคฮะโอเคนะจืดอ่ะไป ไป มินนี่เป็นอิสลามหรือเป็นไทยพุทธเนี่ย อ๋อโอเค รู้เรื่อง นู่นเลยใส่แล้วหยอดเลย อันนี้ไปมัน มาทำอะไรจ๊ะเจ๊
ที่หนูคุยกับอาจารย์ว่า
จำไม่ได้แล้วไอ้ห่าคุยยาวๆเหยียด
ก็เนี่ยเขามีแบบแฝงหนูมา
ออกมาอาจารย์สัตมานะโอเค
เจ้าอย่างเงี้ยเจ้าอย่างเงี้ย
อันนี้คิวอะไรแล้ว
ห้าสิบห้า
ห้าห้าไปแล้ว
ห้าสิบห้า
ฮะ สองคิวจบแล้ว
สิบสอง
เจ็ดจุดหลับตาทำจิตสมาธินะหลับตาหลับตาหลับตาอิติปิโสภควายะเมาะรอชโนทเวสวรโนมรณังสุขังโตนะโมพุทธายะทเวสวรโนจะตุมหาราชิกายะขพันตาพัทธภูริโตเวสะภูสะพุทธังหลังพุทโธทเวสวรโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายนี่นะอะไรที่อยู่ในตัวมึงที่แฝงอยู่นะออกมาซะมึงกูบาริยาบาริโยบาริโยบาริออกมากูบาริโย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 บาริกูบาริโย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 บาริอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะออกมาซะนะกูบาริโยบาริโยบาริกูบาริโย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 บาริลงมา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 เออลงมาลงมากูบาริโยลงมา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 ลงเอามีนามว่าอะไร ชื่ออะไรว่ามาคุยกัน ฮะ มีนามว่าอะไรฮะ นามว่าอะไรออกปากมา กูบาริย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 บาริกูบาริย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 กูบาริยบาริยบาริยบาริกูบาริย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 บาริกูบาริยอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังตินะลงมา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 จับไปสุดลงมาลงมาเออลงมาลงมาลงมาไม่ต้องฝืนนะลงมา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 เออลงมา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 ไม่ต้องฝืนนะลงมากูบาริยบาริยบาริยบาริกูบาริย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 เปิดเปิดนะกูบาริยเปิดยานนะกูบาริยบาริกูบาริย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 บาริกูบาริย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 บาริกูบาริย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 บาริกูบาริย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 บาริกูบาริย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 กูบาริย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 บาริกูบาริยบาริยบาริกูบาริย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 เราลงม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 าเออลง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 ให้สุดลงกูบาริยบาริยกูบาริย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 กูบาริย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 เออเอาลงมาลงมาเออกูบาริยบาริยเรื่องสายยานอันใดนะลงมาลงมาลงมากูบาริย ยกบริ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 ยกลงมาเขาเรียกเอาว่าไงเป็นอะไรฮะ ว่ามาพูดมา เปิดปากกันแล้วก็พูดออกมาจะได้บอกร่างถูกนะ มาสำนักนี้ไม่แบ่งแยกศาสนา จะเป็นอิสลามก็ไม่เป็นไร นะเอา ว่ามา เป็นปู่เป็นอะไรอันใดหรือสายยานใดว่ามาสิ หืม ว่ามา เนาะหลุด
มันบอกว่ามันจะไม่ไปอาจารย์มันคุยกับหนู
มันคืออะไรวะ
มันแฝงมันอยู่
เหรอ มันลำลำเป็น
แต่หนูหนู หนู มันลงมาแทนหมดทุกองค์แม้กระทั่งอัลเลอฮ์
กูละงงที่ผายเว้ย
หนูไม่รู้ว่ามา
อาจารย์เปิดก่อนได้เปรียบ
หนูไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่ทำหนูทำหนูแบบบีบหัวใจหนูทำทำทุกอย่าง ทำทำแบบให้เราเวียนหัวบ้างอะไรบ้างคือตอนเนี้ย คุยกูจะอยู่นิ่งๆกูจะดูว่าคนจีนจะเอาออกได้ไหม พี่คนมัน
บอกว่าพูดว่าไงว่าไงนะ
คุณสี
ฮะ
คุณสี
ทำไมว่าไง
เพราะว่าหนูดูหนูดูเพจอาจารย์ใช่ไหมมันก็จะเห็นใช่ไหมเออนั่นแหละ
เออ
คุณสีเขาเรียกคุณสี
อะ อ๋อเอาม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 าเอาทีนี้กูตีนะไอ้ห่านะกูไม่ยั้งนะหลับตานี่กูมาเฮ้ยกูหลับตานะ มึงนะไอ้ห่าที่อยู่ในจิตในใจมึงนะโอเคนะมึงมาเจอกูสักทีนะอิติปิโสภควายะมะรอยทโนทเวสวโนปรนังสุขังและโตนะโมพุทธายะอเวสวโนจะตุมหาราชิกายะขะปันตาพัสสะปิโตเวสสะภุสะพุตังพุทโธทเวสวโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปติเปติติกะเลติกะเลอานะยันโตอานะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะรู้จักขุนศรีหรือเปล่าเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไปซะมึงสักขะทาวุธังมาแฝงอยู่ได้สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไป สักขะทาวุธังออกไม่ออกมึงมาแฝงมันอยู่ได้จับแขนสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเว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 สะภุสะ
ไม่ไหวแล้ว
ไปไม่ไปสักขะทาวุธังจับขาหน่อยขาขาผู้ชายขาขาขาสักขะทาวุธัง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 ไหวป่ะสักขะทาวุธังเป็นไงล่ะมึงอยากเจอกูกูก็ได้เจอแล้วไงสักขะทาวุธังไปไม่ไปสักขะทาวุธังสักขะไม่เป็นไรไม่ต้องใส่สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะสักขะทาวุธังยกมาใกล้ได้สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังดูกล้องดีสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังไปแฝงมันอยู่ได้สักขะทาวุธังมึงจะไปไม่ไป มึงจะออกไม่ออกมึงกลัวหรือยัง มึงจะไปไม่ไป
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
มึงมากับไหนหมอแขกหรือไงสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะอยากรู้ไหมเหรอว่าขุนศรีสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ มันแฝงอยู่ไงสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไหมสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไปซะนะไอ้พวกวิญญาณนะที่ไม่ดีนะออกไปหลุดไปซะหลุดไปซะหลุดไปซะหลุดไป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 อยากเจอกูก็ได้เจอกูแล้วไงอยากลองก็ได้ลองแล้วไงอยากเจอก็ได้เจอแล้วไงออกไปสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะภุสะปล่อยดิ มึง ไม่เจ็บ ไงเริ่มเริ่มเริ่มคล่องอย่างตากล้องนะมึงฮะ ไอ้หัวเนี่ยเห็นไหมจับตรงปลายที่มันยืดออกมาขึ้นลงปุ๊บถ้าจะขึ้นก็หักขึ้นเออเข้าใจยังทีนี้ถ้าเกิดมันหนักก็หมุนหมุนให้มันหลวมๆหน่อยใช่ไหมหมุนหมุนในตัวไอ้นั่น เอาเอานี้มึงคุยกับมันนี่ว่ายังไงอยากจะลองอีกไหม ยังจะมาแฝงอีกไหม ฮะ ดูในไลฟ์สดอะ เห็นมีดเล่มนี้ยัง รู้ยัง
ใกล้หมดแล้วเหรอ
เป็นไง คุณใส่นะไม่ว่าจะเป็นพุทธอิสลามหรืออะไรชิดนี่โดนได้หมดนะรู้ป่ะไม่ต้องซีเรียส เอาเดี๋ยวไปนั่งพักก่อนเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวเช็คใหม่เอาคิวต่อไปมาก่อน จะดูว่ามันมันไอ้เรื่องไปนั่งคุยกับมันก่อนนะบอกว่ารู้จักขุนศรีหรือยังที่มันบอกอ่ะ
สี
ไม่เรียกกูมาดูนะมันจะ
บ้านน้องบ้านน้องอยู่นี่ไง
เอาเอาเอามา เข้ามาใกล้
อาจารย์
ฮะ
น้องเคยน้องเคยทำแท้งมา
ไปช่องไม่แทนแต่ของคุณใส่ก่อนแล้วกันไว้มาเขาหลังเขาหน้านะ
แล้วน้องทำไงอ่ะน้องเคยทำแท้งมาน้อง
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไงเองเอาคุณใส่ออกก่อนพอละยาง เออนะครับตมา
อาจารย์ไม่ไหวแล้วเจ็บ
ฮะ ก็เจ็บธรรมดาอะไรดูว่าออกหรือยังเข้ามาเออแล้วมันว่าไงล่ะเองรู้นี่ฮะ นี่หมดแล้วใช่ไหมเคสไม่เหลือแล้วนะ ออกแค่นี้แล้วเหลือแค่นี้กับนี่สองคน โอเคมาคาสมาธิจบแล้วกูปิดจ็อบวันนี้นะสองทุ่มกว่า ได้ รอก่อน เป็นไงบ้างอีนั่นว่าไงคุณรู้จักขุนศรีหรือยังตอนเนี้ย รู้จักขุนศรีหรือยัง อ่าขุนศรีมึงหลับตาสมาธินะ หลับตานะหลับตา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 อิติปิโสภวายะมะลาชาโนทเวสวโนมรณังสุขังโตนะโมพุทธายะทเวสโนจะตุมหาราชิกายะขมันตาปัทถภูริโตเวสะวุ พุทธังพุทโธทเวสวโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกติยะกุบาริดาบาริยะกุบาริยะบาริโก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 บาริโยบาริโกบาริโยบาริ กุบาริโยบาริ กุบาริโกบาริโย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  กุบาริโยบาริ กุบาริโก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 เวสะหุสะเวสะหุสะสะหุสะเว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 สะหุสะอุบาริโยกบาริโยกบาริโยอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิงเลสิงเลอานะยันโตอานะยันโตกายนี่สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะหุสะเวสะหุสะ สะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะ สักขะทาวุธังเวสะหุสะเวสะหุสะสะหุสะออกไม่ออกสักขะทาวุธังไปไม่ไปสักขะทาวุธังเวสะหุสะ สะหุสะเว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 สะหุสะจะไปไม่ไปสักขะทาวุธังเวสะหุสะจับมือหน่อยดิมาช่วยหน่อยเวสะหุสะเวสะหุสะสะหุสะจับมือคนละข้างเวสะหุสะเวสะหุสะเว สะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะขาขาขาสะหุสะเวสะหุสะเวสะออกไปหลุดเลย ขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะหุสะเวสะหุสะสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะหุสะเวสะหุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไปซะนะหลุดออกไปซะนะหลุดไปซะออกไปซะสักขะทาวุธังเวสะหุสะสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะ สะเวสะหุสะเวสะหุสะหลุดไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะหุสะสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะสะหุสะเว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 สะหุสะสะหุสะเวสะมือเบาๆนะสะหุสะเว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 สะหุสะสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะหุสะเวสะหุสะไปสะนะไปสะไปสะเวสะหุสะสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะ สะสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังหลุดไปหลุดไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเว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 สะภุสะ สะภุสะเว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 สะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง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 เวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะหุบะริยบะริกบะริหุบะริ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 หุบะริบะริบะริหุบะริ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 หุบะริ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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิงคะเลสิงคะเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิงคะเลสิงคะเลอนะยันโตอนะยันโตกายติกันติภูปริยันสักขะทาวุธัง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 เวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะตีเบาๆนะญาตินะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะ สักขะทาวุธัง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 สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ โอเคนะ เช็คเฉยๆเช็คเช็คเช็ค ดีกว่าเก่าเยอะนะโหเหนื่อยไหมเนอะอันนี้พี่ก็เป็นอิสลามเหมือนกันเหรอ อ๋ออันนี้เขาไปเข้าอิสลามที่หลัง อ๋อคือเขาเป็นพุทธแล้วไปเข้าอิสลามอ๋อคือว่าเป็นไทยพุทธแต่ไปเข้าอิสลามโอเค โอ้ยปวดหลังที่หายเลย โอ้มึง นะ เจ็บ เป็นไงเหนื่อย เอออ๋อเมื่อก่อนนี้เป็นพุทธใช่ไหมเราไปเข้าอิสลาม อ๋อไม่ได้แฟนอิสลาม อยู่หาดใหญ่
หนูไปปลูกบ้านอยู่ที่นู่นแล้ว อยู่กับอิสลามแล้ว
อืม อ๋อเออ
แต่ว่าก็เลยต้องตาม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ซีเรียสศาสนาไหนก็เหมือนกันหมดเพราะผมเป็นคนไม่มีศาสนานับถือทุกศาสนารู้ป่ะ อืมไม่คิดมาก
แต่ว่าหนูหนูเป็นคนนครปฐมนี่แหละ
อ๋อ
บ้านหนูอยู่นครปฐม
ผมผมนับถือทุกศาสนาอยู่แล้ว เดี๋ยวเอาเอาน้ำไปกินนะเอากินให้หมดนะเอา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 ไปไล่สิ่งที่ไม่ดีมันออกมาให้หมดแล้วกันนะ เอาน้ำมาแพ็คหนึ่ง รู้จักคุณศรียังวันนี้ถามมาดิ ไอ้เหี้ย หาย เอาไปกินนะ ไอ้นี่ไอ้นี่เอาด้วยใช่ไหม เห็นไหม เจ็บมันช้ำถ้ายังไงก็มีโอกาสมาหากันอีกรู้ป่ะถ้าเกิดมันยังคงค้างอะไรต่างๆนิดๆหน่อยๆนะ
แล้วไม่หนูจะกลับหนูจะกลับสงขลาวันจันทร์
อืม ผมไม่อยู่แล้วพรุ่งนี้ผมก็เข้ากรุงเทพแล้วนะ
เหรอ
ไม่อยู่โอเคนะเดี๋ยวมีโอกาสถ้าเกิดกรรมหมดก็เจอกันนะวันนี้ก็ถือว่าได้มาโอเคได้รู้แล้วนะ
ถ้ามันยังไม่หมด
กินไปก่อนไล่ไปอาจจะหมดเลยก็ได้จะหายเลยก็ได้นะ
หนูว่าอยากเอาแม่มาเลยตอนนี้แม่จะเดินไม่ได้แล้ว
เอามาเจ๊
แม่แกไม่ยอมนั่งรถ
ไปแล้วก็ได้รับพรแล้วมึงได้ก็ได้รับพรกันแล้ว